สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวของแอดมังกรเมลัยนะครับ งวดที่ผ่านมาอาจารย์ลงให้งวดแรกนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 6 ทุกท่าน 6 ก็มานะครับ เข้าตำแหน่งหลัก 10 หวยออก 962 งวดก่อนผมก็ลงให้นะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่านใบนี้นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุด คำนวณได้เลข 4 นะครับ ได้เลข 4 มาลุ้นกันครับ 4 จะมาไหม แนวทางเด่นตัวเดียวนะครับ ของแอดมังกรเมลัย ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดูเพิ่มเติม จัดไปทุกท่านด้านล่างสุดนะครับเป็นเลข 4 ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น ต่อมาครับก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์นะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นคงที่บนนะครับ เลขเด่นของอาจารย์ทำได้ทั้งหมด 3 ตัว ก็คือ 4 5 6 นะครับ 4 5 6 งวดที่ผ่านมาก็มี 6 เข้าหลัก 10 นะครับ ตามนี้ใครชอบก็แคปหน้าจอไปนะครับ แนวทางเด่นคงที่เลขเด่น 3 ตัวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดเต็มของอาจารย์ทุกท่าน ชุด 3 ตัวให้มาเป็นแนวทาง 3 ชุดนะครับ ก็จะมี 049 549 แล้วก็ 069 ทุกท่าน ตรงนี้นะครับ 049 549 069 2 ตัวก็จะมี 49 69 แล้วก็ 09 ในส่วนข้อมูลล่างของอาจารย์มี 52 29 แล้วก็ 69 นะครับงวดนี้อาจารย์ให้มาเร็วทุกท่าน วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านล่าง 1/11/2567 ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนสั้นๆนะครับเลขเด่นตัวเดียวของ S19 งวดที่ผ่านมาลงให้งวดแรกนะครับสูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข6นะครับ6ก็เข้าหลัก10ทุกท่าน งวดใหม่ ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์คำนวณได้เลข6ทุกท่านได้เลข6อีกแล้วนะครับ มาลุ้นกันท่าน6จะมาอีกไหม มาแล้วจะอยู่ตำแหน่งไหนดีครับหลักหน่วยไหม ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ ใบเต็มก็ประมาณนี้ แนวทางเด่นบนสั้นๆเลขเด่นตัวเดียวงวดใหม่ได้เลข6นะครับ แนวทางของ S19 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น110หน่วยหรือว่า มาครบ3ตัวของอาจารย์วันชัย งวดที่ผ่านมาลงให้งวดแรกนะครับคือใบฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์มาครบอยู่ทุกท่าน มี2มี6แล้วก็มี9นะครับตัวค่อนข้างเล็กผมขออนุญาตพิมพ์ให้เพิ่มเติมนะครับก็คือด้านล่างทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้689 0123นะครับ689 0123แนวทางมาครบ3ตัวของอาจารย์วันชัย ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน จับหน้าจอแล้วก็ ไปมัดรวมดึงชุดเด่นเอานะครับถ้าชอบ ต่อมาครับจะเป็นแนวทาง เด่น10หน่วยรูปแบบนี้ทุกท่านงวดที่ผ่านมาผมลงให้งวดแรก สูตรคำนวณของอาจารย์ได้5 6 7 8นะครับก็จะมีเลข6เข้าหลัก10งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับสูตรคำนวณได้เลขเด่นตัวเดิมนะครับก็คือ5 6 7 8วางไว้ที่ตำแหน่งหลัก10กับหลักหน่วยนะครับ วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบนนะครับ 1/11/2024 มาต่อกันที่แนวทางของแอดบีวันนานะครับงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณเลขเด่นตัวเดียวของอาจารย์ได้2 2ก็เข้านะครับหวยออก962ส่วนเลขชุดที่ให้มานั้นไม่มี62ทุกท่าน มี29เข้าเป็นคู่โต๊ดนะครับ ชุด3ตัวตรงนี้ก็มี129นะครับผิดไปตัวเดียว ทางเลขงวดก่อนประมาณนี้ทุกท่าน งวดใหม่อาจารย์ใจดี แบ่งปันมาให้แล้วนะครับผมส่งต่อคุณผู้ชมไปฟังทางขวาเลยครับ1พฤศจิกายน สูตรคำนวณเลขเด่นรูดตัวเดียวได้9นะครับได้9 ชุด2ตัวก็จะมี92 94 98นะครับ แล้วก็จะมีชุดเบิ้ล3ชุด ถัดลงมาก็จะเป็นแนวทางชุดเดียวนะครับอาจารย์ชอบ94นะครับ94ข้อมูลชุด3ตัวอยู่ด้านล่างสุดนะครับ อยู่ด้านล่างสุด3ชุดได้294 298แล้วก็498ครับ ตามนี้ทุกท่านสูตรคำนวณของแอดบีวันนา ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดใต้ฟ้า งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์กลับมาเข้าต่อนะครับ เด่นตัวเดียวได้2ก็เข้านะครับเลขชุดมี26เข้าตัวกลับ หวยออก6ขออภัยหวยออก96200 3งวดหลังสุดนะครับเข้า2หลุด1งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สูตรคำนวณเลขเด่นตัวเดียวได้เลข9นะครับได้เลข9เลขชุดที่ให้มาก็จะมี9 1 9 4 9 6 9 7แล้วก็98นะครับ5ชุด9 1 9 4 9 6 9 7แล้วก็98วันที่อยู่ด้านบนนะครับ 1/11/2567 สูตรคำนวณของแอดใต้ฟ้า ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดทะเลใจงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้9ก็ไปหลักร้อยเลยนะครับเลขชุด ก็จะมี69ตรงนี้ทุกท่านเข้าเป็นคู่โต๊ด3ตัวก็จะมี569นะครับแล้วก็669ที่ใกล้เคียงนะครับ ประมาณนี้ทุกท่านทางเดินเลขงวดก่อน งวดใหม่ไปฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณเลขเด่นรูดได้9กับ6นะครับ9กับ6อยู่ด้านล่างสุดทุกท่าน เลขชุด2ตัวนะครับก็อยู่ในส่วนตรงนี้ มี60 61 90 91 96 97แล้วก็10 3ตัวมี996 997 161แล้วก็961นะครับทะเลใจ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดบิวนะครับอาจารย์ให้แนวทางสรุปบนมานะครับชุดเดียว ตรงนี้ครับคำนวณ ได้074นะครับ074ตัวเด่นก็เห็นจะเป็นเลข7นะครับตัวรองก็คือเลข4ไม่มีเจตนาหลอกลวงนะครับชอบก็นำข้อมูลไปใช้อย่างมีสติทุกครั้ง ไม่มีใครรู้นะครับว่าหวยจะออกตัวไหนเป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น ต่อมาครับจะเป็นแนวทางพื้นดำนะครับตัวเลขสีขาวของแอสซันเดย์ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้8กับ9มีเลข9นะครับไปบนส่วนเลขชุด หลุดไปนะครับหลุดไป งวดก่อนนั้นเลขเด่นก็เข้านะครับคำนวณได้6กับ7ก็จะมีเลข6นะครับที่ไปบนงวดที่ออก6 6 5 5 9งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน 1/11/2567 สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้3กับ4นะครับ3กับ4ตัวเด่นสุดเกินจะเป็นเลข3เลขชุดก็จะมี38กับ35นะครับ ถัดลงมาก็มี46 49 3ตัวได้946กับ835สูตรคำนวณของแอสซันเดย์นะครับวันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดเคแล้วแต่ดวงนะครับ 1/11/67 เลขตัวเดียวตรงนี้ได้0นะครับด้านบนมี25กับ27แล้วก็ฝั่งทางซ้ายมี01 09 99 24ฝั่งทางขวานะครับมี26 46 63แล้วก็61ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดเศรษฐานะครับคำนวณเลขเด่นตัวเดียวได้3นะครับได้3แล้วก็2ตัวนะครับมี30 31 37 39 36 69 67 97แล้วก็10 3ตัวมี639กับ739ทุกท่าน มาต่อกันที่นิตยสารนะครับลาภผลพูนทวี งวดที่ผ่านมาเลขเด่นมีเลข6นะครับ เลขชุดก็มี62ทุกท่าน62ก็ เข้าตรงๆนะครับหวยออก962 00 5งวดหลังสุด เข้าทั้งหมดเลยครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา สูตรคำนวณเลขเด่น ได้058ทุกท่าน058เลขชุดก็จะมี01 04 07 51 54 57 81 84แล้วก็87นะครับ แนวทางลาภผลพูนทวี ต่อมาครับมาดูแนวทางเลขดับของแอชชนะพลกันบ้างครับ ใบนี้เลขไม่น่ามาล่างทุกท่าน งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้เลข7ก็ผ่านนะครับหวยออก00งวดก่อนนั้นก็เข้านะครับสถิติขออภัยงวดก่อนนั้นก็ผ่านนะครับ6งวดนี้ผ่านทั้งหมดเลยทุกท่านสำหรับ สูตรคำนวณเลขไม่น่ามาล่างของอาจารย์ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายคำนวณได้เลข9นะครับคำนวณได้เลข9 งวดประจำที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ครับ แนวทางของแอดชนะพล ใครชอบเด่นก็คงไว้นะครับ เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้นทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับ แนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ